เอาตะปูฝังขวดน้ำไว้เนี่ยตะปลอยตะปู ถ้าเป็นมอไซค์และปิกอัพเนี่ยรถเก๋งเนี่ยท่านอาจจะต้อง ได้เปลี่ยนยางหรือว่าปะยางเสียเงินอีกครับเตือนภัย ถ้าเห็นขวดน้ำแล้วกลางถนนอย่าเลี่ยงอย่าเหยียบ ทุกวันนี้วิชาชีพหากินกันแบบแปลกๆเอาตะปูฝังขวดน้ำไว้เนี่ยตะปลอยตะปู พอดีรถ10 ล้อเขาจอดแล้วเขามาเช็คยางเขาก็เลยเห็นตะปูแต่รถเขาไม่รั่วแล้วรถล้อใหญ่ ถ้าเป็นมอไซค์และปิกอัพเนี่ยรถเก๋งเนี่ยท่านอาจจะต้อง ได้เปลี่ยนยางหรือว่าปะยางเสียเงินอีกครับเตือนภัย ถ้าเห็นขวดน้ำแล้วกลางถนนอย่าเลี่ยงอย่าเหยียบ เรียบร้อยแล้ว ครั้งก่อนที่ ติดล้อรถเก๋งอ่ะมันมีขวดน้ำแล้วมีตะปูงี้ ผมก็บอกว่าพี่ไม่ต้องถอดออกนะไปถอดที่ร้านยางแล้วกัน คือเราก็ ไม่คิดว่ามันจะมาเจอรอบที่สอง ในช่วง6 โมงเช้าของวันอังคาร6 โมงเช้า6 โมงเช้าวันอังคารครับริมถนนนี่ครับ ผมออกกำลังกายผมก็เลยมีขวดน้ำติดมาล้อมันเนี่ยผมสังเกตวิ่งมาเนี่ยพอดีเขามาเคาะยางด้วยไงผมก็เลยยืนคุยเขา มารับญาติผมก็เลยเห็นเล่นรถเก๋งมาเสียงดังแปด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 นี่นะเพื่อเตือนภัยให้ท่านทราบครับคือเราก็เห็นใจเขาทุกคนนะขับรถขับราทุกคนนะถ้าเกิดยางรั่วมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อการเดินทางในรูปการเนี่ยผมเห็นเหมือนตะปูก็ใหม่นะครับตะปูนี่ใหม่นะ เนี่ยถ้าเหยียบรถเก๋งรถปิกอัพเนี่ยต้องเปลี่ยนยางหรือว่าต้องปะยางแน่เลย